ไปดูสาวแหล่เก็บมะเขือกันพี่น้อง มะเขือที่ปลูกไว้ ออกผลผลิตแล้ว ยายอ้วนบ่ได้มาโดนแล้วเด้ มาดูมะเขือ ดกมาก ปลูกไว้ก็ได้อยู่ได้กินพี่น้อง เหลืออยู่ได้กินก็เก็บไปแปรสภาพเป็นมันนี่ เพื่อจะได้จ่ายค่าน้ำ น้อยๆ ก็ยังหลายอยู่เด้เนาะ ดกแต่ละต้นก็ดก อุ้ย นี่หน่วยใหญ่หนึ่ง หรือว่ามันแก่ บ่เอา เอาบ่ ป้า พี่น้องเพิ่นน่ะ มันต้นนี้ เพิ่นนั่นว่ามันนั่น มันสิแก่แล้วทีนี่
ไม่เห็นมันดิ
เออ บ่เปิดเมืองเด้ เออ เก็บรถ <laughs> บายปั๊บกับน้ำปักปั๊บรถเนาะ บ่เอาอันกรรไกรมาหนีบเอา พี่น้องเมืองสาวแหล่เก็บมะเขือ ยังดกเลยจ้ะเนาะ มะเขือที่ยายอ้วนกับสาวแหล่พากันมาปลูกไว้เนาะ จ้ะ เหลือกินเราก็เก็บไปแปรสภาพ พอได้มาจ่ายค่าน้ำเนาะ บ่หลายต้นจ้ะ ปลูกไว้บ่หลายต้นเนาะ นี่ต้นมันก็เป็นเหี่ยวๆ หรือว่าแมงแบบอีหยังกัดกินฮากมันเนาะ พี่น้องเก็บต้นสองต้นนี้นั่น เก็บสองต้นก็จะได้ เราเพิ่งเก็บไปมื้อก่อนมั้งเนาะ เก็บไปมื้อก่อน มื้อนี้ก็หลายอีกแล้วพี่น้องเนาะ เป็นแบบนี้แหละจ้า บักเขือเนาะ ถ้าแบบว่าถ้าได้เก็บเราก็ อู้ย อันนี้เป็นแมง เก็บออกก็ ถ้าได้เก็บเราก็สิ แบบได้เก็บอยู่ตลอดเนาะ นี่มะเขือ นี่คนละพันธุ์มั้งนี่เนาะ มีต้นเดียวมาจะใส่พวกนี้เนาะ นี่เด้ต้นหนึ่ง
นี่มะเขือเปราะ
ดิ
อันนี้มันมีมะเขือเปราะ
แต่ก็บ่หลายเนาะ
นี่หลายค่ะ ปล่อยน้ำใส่
นี่ต้นมันก็เป็นแบบนี้ เอาแนวมาตัดออกเลย พี่น้อง มะเขือที่เราปลูกไว้
เอาไว้จะได้สองสามถุง
ปลูกไว้สวนหลังบ้านเนาะ เฮ้ย
งาม
งามอ่ะ
มันนี่ มันนี่
มะเขือต้องเปิดเบิ่งดีๆ เนาะพี่น้อง อียังไงเลยจ้านี่เนาะ นั่นว่าเก็บหมดแล้ว มันบ่หมดมันง่ายเด้
เก็บหมดแล้ว
ปล่อยมันใหญ่
ไปมันได้หลายถุง
มะเขือยาวก็มีต้นเดียวนะ มันนั้นเขาก็ซื้อมาแบบสามสี่ต้นอยู่ พี่น้อง มะเขือยาวก็ไม่น้อยเนาะ ต้นนี้ก็เป็นมะเขือยาวแล้วเนี่ย แต่ว่ามันบ่ทันได้เป็นติดลูกอีก มันติดลูก เป็นลูกแรกแต่ทีแรกพุ่น เก็บไปแล้ว แล้วก็บ่เป็นอีกเลยตัวนี้ ตัวนี้มันหักเลยนี่ ต้องหาแนวมาดามมันไว้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ย ต้นบักพริกอะ เฮ้ย อันนี้หัวนี่บ่เก็บไว้เด้นี่ มะเขือยาวมีอยู่สามต้นนะ แต่บ่ทันได้พอเก็บนั่น ต้นหนึ่ง ต้นน้อยๆ มีฮอดสามหน่วย ต้นเนี้ย อันนี้มาค้ำมันไว้เด้นี่ พริกคือกัน พี่น้อง เอาแล้ว มาเก็บมะเขือเทศอีกพี่น้อง โอ้ เก็บไปเลยนี่ เก็บมะเขือเทศพี่น้องมาเนี่ย ท่านี้ก็เก็บได้แล้ว เพราะว่ามัน ถ้าเก็บสุกมันก็สิซ้ำเนาะ อันนี้แมงหวะ ไปตู้กะ ไปตู้กะไปตัดยอดมันออกไหม วันนี้เข้าสวนนะคะ เก็บมะเขือแล้วก็มะเขือเทศ อันนี้เก็บไปเลยนี่ เพราะว่าต้นมันเหี่ยวแล้ว เก็บไปใส่ถุง อย่างหลายพี่น้อง หน่อยๆ ปลูกหน่อยๆ ต้น แต่ว่าเวลาผลผลิตออกมาน่ะเยอะมากเลย อยู่ต้นหนาเลยเด้ อุ้ย นี่ นี่ ว่ะ หลายสายพันธุ์ เพราะว่า
นี่มะเขือ
เฮามาหว่านเองเนาะ เฮาไปซื้อมาเนาะ
มะเขือหยัง เขือพวง
เฮ้ย
ไม่เห็น
เห็นไหน ปื๊ด ลองดูแต่ละพวงพี่น้อง นี่ ต้นนี้มาแบบว่าจังใดนี่
<laughs>
ต้นเหง้ามันอยู่ไสนี่ เพราะว่าดกมากเลยพี่น้อง เก็บเอา
นี่เกือบมา
มันเป็นที่ว่าเฮามาหว่านเองนะจ้าเนาะ มาหว่านเอง อู้ย บักนาว สิดกแท้ต้นนี้ ทางนั้นตู้กับบ่ได้ทำเสาเนาะ บ่ได้หดน้ำเลยแม่นบ่นี่ นี่วันบ่ได้มาโดนแล้วพี่น้อง บ่ได้มานำลาวโดนแล้ว ตั้งแต่ปีใหม่ แต่ที่ว่าพากันมาเทปูนซอยลาวก็บ่ได้มาอีกเลยเด้
อันนั้นนี่เก็บบ่ เก็บบ่ มันสุกก่อนเนาะ
เออ มันหลายแล้วก็ไปทำอื่นนำก็ได้ อ๋อ พี่น้อง ผักตั้งฉ่ายมาใส่มะเขืออยู่ขุมหนึ่งน่ะ ฮะ มันมานำน้ำบ่ พี่น้อง ยังงามเลยจ้าเนาะ คน พี่น้องเก็บเสร็จแล้วก็ให้แบบนี้ มะเขือเทศกับมะเขือเนาะ มะเขือเทศกับมะเขือ วันนี้ได้แค่นี้นะคะ ผลผลิตจากสวนหลังบ้านของเรา